ยิ่งใหญ่สมการรอคอยกับงาน เอ็น ที Present Mega Countdown สองพันยี่สิบห้า คอนเสิร์ต Countdown ที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ ฝั่งตะวันออกบนพื้นที่กว่า หนึ่งหมื่น ตารางเมตร โดยงานนี้ถือเป็นจุดหมายสำคัญในช่วงปีใหม่ของคนที่รักดนตรีและคนที่อยากสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษที่ไม่เหมือนใคร โดยในปีนี้มาในคอนเซปต์ A Sonic Journey into Mega Pop City พาผู้ร่วมงานดื่มด่ำไปกับมหานครแห่งแสงสีและเสียง โดยการผสมผสานสุดสร้างสรรค์ระหว่างความบันเทิงและงานอาร์ต ถ่ายทอดผ่านบรรยากาศ city pop ที่ให้ทุกคนได้สนุกสนานสร้างความทรงจำสุดพิเศษในคืนข้ามปี ติดตามกิจกรรมรายละเอียดเพิ่มเติมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของเมกาบางนาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เมกะ ขีดบางนา ดอท คอม
ศูนย์ Happy New Year
สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ
สองพันยี่สิบห้า มาถึงแล้วนะครับ
ใช่แล้วครับขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกๆคนนะครับผม นี่ก็เป็นภาพความสวยงามนะครับกับการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่เมกาบางนาครับผม โอ้
มีความสุขทุกท่านนะครับในวินาทีแรกของปีใหม่นะครับ
ใช่แล้วครับอะไรไม่ดีทิ้งไว้กับปีเก่าปีใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างสวยงามทุกคนนะครับ ก็นี่ก็เป็นความพิเศษดูด้านหลังก็มีพลุนะครับตอนนี้มารอบด้านเลยนะครับผมโอ้โห
โอ้โหเยอะมากครับ Happy New Year ทุกท่านเลยนะครับ
ใช่แล้วครับทั้งที่อยู่ที่นี่นะฮะแล้วก็ชมผ่านช่องเวิร์คพอยท์ทุกคนด้วยมีความสุขมากๆในปีใหม่นี้ทุกคนนะครับ ยังไม่หมดนะครับนี่เราจัดเต็มชุดชุดใหญ่นะฮะสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะครับ
ตอนนี้เรามองลงไปจากเวทีนี่ทุกคนอยู่ท่าเดียวกันหมดเลยนะฮะ
ถือกล้องอยู่
เป็นภาพที่สวยงามมากนะครับ
ตอนช่วงเย็นก็โดนควันนะฮะช่วงดึกๆเจอใบนะฮะ โอเคสวัสดีปีใหม่แล้วก็ Happy New Year ทุกคนไปพร้อมๆกันด้วยนะครับ โอ้โห รัวอย่างนี้เรียกจุดรัวๆครับผม
ขอผมถ่ายภาพไว้ด้วยนะครับ
จัดไปเลยเพื่อน
Happy New Year
Happy New Year ทุกคนครับ
สองนาทีครึ่งยาวๆฮะกับพลุปีใหม่ของเรานะครับ
โอ้โห สุดยอด
ตอนนี้ทีมแมงดาวหูเริ่มอู้